ถ้าพูดถึงเกมผีครับที่ดังนะครับในช่วงนี้ก็คงมีแต่เกม Doors ครับที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จัก ซึ่งในวันนี้ครับมันมีเกมหนึ่งครับที่เป็นเกมที่ไม่ได้เป็นเกม Doors นะครับแต่เป็นเกมอื่นครับที่มีคอนเซปต์ครับเหมือนกับเกม Doors Alone Release อันนี้เพิ่งปล่อยนะครับกับเกม Alone คือดูจากภาพนี้ครับมันก็ชัดนะว่าอันนี้มันคือ Seek แน่ๆครับจากเกม Doors แต่ว่าอันนี้เป็น Seek เวอร์ชั่นที่เหมือนเป็น The Hulk อ่ะ เออกลายร่างครับ มีเกราะมีกล้ามขึ้นหน่อยหนึ่ง ดูตัวอย่างเกมหน่อยดิ ไหนดูดิ
Was my first
อะไรอะครั้งแรก
and mistake.
ที่ฉันทำพลาด
I never really liked that mansion.
ฉันไม่เคยชอบแมนชั่นนี้เลย แล้วมาทำไมวะ
Something felt really odd about it.
มีบางอย่างแปลกๆโอ้ โห
But I knew one thing.
แต่ฉันก็รู้อย่างหนึ่งโอ้โหอะไรวะน่ะ
I was not here alone.
ฉันไม่อยู่คนเดียว โอ้ย โอ้โห นั่นน่ากลัวเหรอ <laughs> เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ คุณผู้ชมคิดยังไงผมไม่ทราบนะเว้ย แต่ผมไม่กลัวกับเมื่อกี้ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ jump scare นะเว้ย แต่ jump scare อันนี้มันดูแบบ มันดูจืดไปอ่ะ มันไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ นะ อ่ะ trailer แค่ trailer ไปดูในเกมดีกว่าครับว่าเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับกับเกม Alone นะ ไป เข้ามาในเกมกันนะครับ กด play โอ้โห มีฉากโหลดด้วย เพราะว่ามันเป็นเกม Doors ฉบับที่อัปเกรดหน่อยหนึ่งอะอัปเกรดกราฟิก อัปเกรด gameplay ซึ่งในเกมตอนนี้ผมก็แต่งอะไรวะเนี่ย <laughs> ผมลืมเปลี่ยนชุด โอ้ มีรถยนต์ด้วย คือเกม Doors เข้าประตูใช่ไหม เกมนี้ครับนั่งรถไปแมนชั่น เออ มีเท่าไหร่บ้างเนี่ย มีสองคน มีหนึ่งคน ไปคนเดียวดีกว่า ไป ไหนดูซิเกมนี้จะเป็นยังไงถ้าเล่นคนเดียว มา chapter หนึ่งด้วยนะเมื่อกี้ เรียวซอฟแล้วทำไม save มันเป็นในนี่วะ จอแบบนี้วะเนี่ยนำเสนอ โอ้โห มีขึ้น intro ด้วย ชื่อคนสร้างไม่คุ้นจริงเลย ผมไม่รู้จักคนสร้างนี่เลย Alone อยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนด้วย จริงๆมันคนมาคนเดียวนะเว้ย ตามชื่อเกม โอ้วันนี้มีซื้อของครับ เหมือนเกม Doors เลยเว้ย มี bandage มี flashlight extra life random อะไรอะเอาใครโทรมา ใครโทรมา โอ้ย โอ้ยอยู่บนเตียงเลยเหรอ นึกว่ามันจะขับรถมาเว้ย ไหนลองรับมือถือดิ
Hello, kid. You might not know me, but my name is Bill, and I'm the watchman of this mansion.
ฉันชื่อบิล นะ
Listen to me carefully, kid.
อ๋อเป็นเจ้าของแมนชั่นนี้
You'll have to turn on the generator soon.
ฟังไอเดียนะเด็กน้อย
That's in the basement. Stay quiet, Stacy.
ใครร้องเพลงวะ
The mansion will be losing its power. You do not want to be in the dark, all alone.
อ๋อ แมนชั่นมันจะไฟดับครับ ต้องไปหา generator ไปหา basement ว่าใครมันมาวะนะ เสียงใครเดินเมื่อกี้ ใครอยู่บนชั้นบนวะ ต้องไป basement ใช่ไหมอันนี้เอาไฟฉายมาละ เดี๋ยวค่อยใช้เก็บไว้ก่อน เปิดประตู โอ้เกมนี้ตู้เยอะมาก มันไม่ใช่เกมเปิดประตูเหมือน Doors อ่ะมันเป็นเกมที่เป็นห้องเลยเว้ย มีเตียงซ่อนได้ไหมเตียงซ่อนไม่ได้ ดูของได้ด้วย ต้องไป basement ยาย <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ผีได้ไหม โอ้โหถ้าตกใส่หัวนี่ตายนะเว้ย มีแบตเตอรี่อะไรโหแบตเยอะมาก ไฟฉายนี่กายใช้ยันชาติหน้าหรือเปล่าวะเนี่ยเพื่อน โอ้อันนี้ห้องโถงครับ ออกได้เลยไหม <laughs> อยากออกไปแล้ว เอา basement lock ต้องหาค้อน What ออกได้ไหม อยากออกไปแล้วอะ <laughs> ออกขอออกหน่อย ฉันไม่ควรออกจากที่นี่เอา ทำไงดี ต้องหาค้อนใช่ไหม แล้วค้อนอยู่ไหนวะ เอาในห้องนี้ไปได้นี่ว่า โตก็ว่าหาทางไม่เจอตั้งนาน ไหน นี้มีอะไรบ้าง มีตัง Energy Bar เดี๋ยวขอกินก่อน มันจำเป็นมากเลยนะเว้ยไอ้ Energy Bar เนี่ย เก็บมา เก็บตัง เก็บตัง ทำไมกระจกแตกเยอะจังวะ <laughs> ที่นี่อยากรู้กระจกแตกบ่อยๆ มาห้องนี้ เย้ย เสียงเลย เอานี่ไงเจอค้อนแล้ว เอาไฟดับ ไฟดับเฉย ไฟดับ วิ่งก็ไม่ได้นะเว้ย วิ่งไม่ก็เสียพลังงาน ไม่คุ้มด้วย อันนี้ไงเจอละ เอาเอาค้อนมา ไป ไปข้างล่าง โอ้โห มืดมาก พี่ มืดจริงจัง อันนี้ไง generator โอ้ ง่ายจังชีวิตนี้ ไม่เคยรู้สึกว่ามันง่ายมาก่อน เปิด อ้าว ต้องการแก๊ส ต้องหา gas tank หาที่ไหนกะ หา gas tank ที่ไหน ห้องนี้ก็ได้ เอาห้องนี้ก็ไม่ได้ โอ้ ข้างล่างนี้ นี่มันห้องใต้ดินหรือว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห เอาก้มได้ ตัวอะไรเดินวะนะ เสียงตัวอะไรเดินวะ ดังโครมโครมโครม เดินก่อน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไม่เดินอ่ะไม่ไปอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้เห็นขาด้วย เมื่อกี้เห็นขาด้วย โอ้ไฟก็จะหมดตัวอะไรอ่ะเอ้ย ตัวอะไรเอ้ย โอ้โหมันเดินมาแล้ว โอ้โหงบมุดก่อนเลย โอ้โหตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้มันเออนี่มันทางไงวะเนี่ย เอาติด เฮ้ยมันมาก็ มันเห็นแล้วโอ้โหบูชายันด้วย เดี๋ยวจะหาทางไอ้นี่ก่อน ไฟฉายจะหมด ไฟฉายจะหมด โอ้อะไรวะเนี่ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เพื่อนอย่าเพิ่งไฟฉายหมดได้ไหม โอ้ถ้ามืดมืดนี่คือมองไม่เห็นเลยนะ ปิดก่อนก็ได้ยังไม่จำเป็นต้องเปิด อันนี้เจอแล้ว โอ้ ต่อไปก็กลับ โอ้โหว่ามันถือแก๊สแทงกันเดียวนี่คือไอ้นี่เลยนะ ถืออะไรไหมโอ้โอ้อยู่หน้านู่นโอ้โห โหห้ามไปหามันนะ ห้ามไปหามันนะ ตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวมาก ตอนแรกมันนึกว่าอยู่ชั้นบนไว้อยู่ชั้นล่าง แบบแมงมุมเลย เอ้ย อยู่ดีก็มาทางนี้ไอ้บ้า วิ่งได้ไหมไม่ไหวแล้วไม่อยากไม่อยากเดินแล้ว ไม่อยากเดินตอนเนี้ย มืดก็มืดเว้ยดีนะแบบยังมองเห็นได้อยู่อ่ะ โอ้โห โคตรน่ากลัวอ่ะ ถึงยังข้างนอกโอ้ถึงแล้ว โอ้ได้ทีหนึ่ง ใส่ โอ้โหต้องกดค้างด้วย ไอ้บ้า โอ้ กดค้าง กดค้าง เร็วสิเพื่อน เออเสร็จแล้ว ออกแล้วไม่อยู่อะออกแล้ว ไม่อยู่อะข้างล่าง โอ้มืดโอ้โหมืดจังวะข้างนอกเนี่ย โอ้ ไฟกลับมาแล้วโอ้ยคนกลับไปนอนอ้าววาร์ปมาเลยเหรอ วัด เสียงไงนั่นน่ะต้องกลับไปเช็คที่ใต้ดินมึงไปทักไหม มึงก็รู้ว่ามันอยู่ข้างล่างมึงจะไปหามันทำไม โอ้ยเพื่อนเอ้ย มึงต้องไปหามันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน Energy ตุนแวะพลังงานไว้วิ่งหนีมัน ไฟฉายอันใหม่ เก็บแบตเตอรี่ด้วยโอเค เอะอะก็ไป basement เอะอะก็ไป basement พ่อมันเป็น basement นึกไงวะ <laughs> เดี๋ยว โหไฟฉายเยอะมากเลยแถวเนี้ย โอเค มันจะไม่มีอะไรมาจ้ำหรอใช่ไหม ของก็ไม่ของก็ใส่เพิ่มมาได้ละ basement มีอะไรเปล่าวะ โอ้โห โอ้โห ใครโทรมาตกใจหมด <laughs> โทรศัพท์อันนี้มันอยู่ทุกที่เลยนี่หว่า ไหนไหนลองรับดูดิ เดี๋ยวก่อนรับ เช็คก่อนมีของไหม ไม่มี มีแต่ไฟฉาย
Hello, Champ. My name is Ryan, and I'm kinda new to the watchman job, as the previous watchman Bill went missing. Uh, also, Champ, could you help me out? You see, I've lost my family heirloom in the observatory room. Would you mind collecting it for me? I'll owe you a favor if you do.
ไปหาของไงแล้วเหรอ ต้องหาเครื่อง อ๋อ amulet เครื่องรางเว้ย หาที่ไหน เขาบอกว่าห้อง Family Room หรือ Inventory สักอย่างเนี่ยหรอมั้งไม่ชัวร์ ให้ข้างล่างนี้ไม่เช็คเลยข้างล่าง ไปข้างนี้ดู โอ้โห ห้อง โห ทางมืดมาก มันใช่ทางนี้เปล่าวะ เออ คงไม่น่าใช่มั้ง โห ทาง โล่งโจ้งเลย มีไข่ด้วย อันนี้อะไรเนี่ย เอาเข้าได้ด้วย เฮ้ย ทำไมเข้าได้ ทำไมถึงเข้าได้ โอ้ตู้เต็มเลยวะ นี่ป่ะ เจอแล้ว amulet ก็กลับออกไป เขาโทรที่ไหนวะ เขาโทรอยู่ที่ข้างๆเว้ย ประเด็นคือห้องนี้ผมไม่รู้สุดทางไหนเว้ย แล้วมันถือของปุ๊บมันทิ้งทุกอย่างในเกมเนี้ยไอ้บ้า ไหนลองไปดูดิ มือถือไหนวะ มือถืออยู่คนละมุมกับห้องเลยนะ เพื่อน ยัย ตัวอะไรวะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 มัวแต่หามือถือ มัวแต่หามือถือจะตัวไม่รู้ เห่ายักษ์เหรอ โอ้โห เดินหนีเลย ออกออกไม่อยู่อะไม่อยู่อะ ทางนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะ ทางไหนที่มันไม่เห็นการเปิดลิ้นชักอะคือยังไม่ได้มา นี่ป่ะ เฮ้ย เจอแล้ว นี่ไงทางออก โอ้กว่าจะเจอ แล้วมันโทรจากตรงไหนไม่รู้เว้ย ไม่ได้โทรตรงนี้ด้วย ไหนขึ้นไปดูดิ ขึ้นไป เออ ขึ้นมาละ โอ้ ถึงนาที ห้องไหนวะเนี่ย โอ้โห ห้องสวยมาก เหมือนห้องดูดาวเลย นี่ไงมือถือ มือถืออยู่นี่ครับ ไหนรับดิ
Hey, Dad, it's me, Stacy. Can you please come?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาโดนอะไรอ่ะ What นั่นตัวอะไรวะน้าเฮ้ยโอ้โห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  จบ chapter หนึ่ง เอาจริงทั้งเกมอะที่เล่นมันนะเว้ย เจอแค่ไอ้แมงมุมยักษ์กับไอ้เหายักษ์แค่นั้นเองอะไม่เจอไอ้ตัวพี่เบิ้มในหน้าปกเกมเลยเว้ย มันอยู่ไหนวะเฮ้ย <laughs> ใน trailer มันก็มีนะเว้ย หน้าปกเกมก็มี แต่พอเล่นเกมจริงไม่เจอ โอ้โห นี่แกเอาตัวเท่มากักโชว์ไว้นี่หว่า โถเอ้ย นะ ต้องรอดูครับ chapter สองครับว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้คือจบ chapter หนึ่งไปแล้วนะครับ เออ ก็เอาจริงสนุกดีนะเว้ย แต่ว่าเล่นยากไปหน่อยนะครับ มันไม่เชิงเหมือนเกม Doors อะเพียงแต่ว่าเกมเนี้ยผีเนี่ยโทนครับมันคล้ายเกม Doors นะ แล้วก็มันเป็นเกมเชิงไขปริศนา ไม่ใช่เชิงผ่านด่านครับแบบเกม Doors นะ ใครชื่นชอบเกมนี้ก็เล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม